รายการต่อไปพบกับรายการเกษตรติดจอ
ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอ สารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝัน
ผมใส่พันร้อยกับข้าวโพดครับ
ใส่พันร้อยกับบัวครับผมใส่พันร้อยกับถั่วงามไหมครับสวยไหมครับยาวไหมครับ
ผมใส่พัดร้อยครับเพชรออกดอกดีจริงๆครับ
ใส่พัดร้อยกับมัน
ใช้พัดร้อยกับต้นหอมจีน
ผมเอาพัดร้อยมาฉีดกับแก้วมังกร
ผมใช้พัดร้อยกับอ้อย
ผมใช้พัดร้อยกับมะระครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรติดจอพบกับผมเช่นเดิมภัสกรเสงล้ำนะครับขอบคุณนะครับแฟนๆรายการของเราด้วยที่อยู่ที่อำเภอหลายอำเภอด้วยกันอยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ประเทศลาวด้วยนะครับที่โทรศัพท์มายังรายการของเรานะฮะอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับว่าพลัดร้อยวันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็สนใจนะฮะสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อยกันอย่างมากมายเลยทีเดียวสำหรับในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะเดินทางไปที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับเนื่องจากว่าที่นั่นนะครับมีการใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อยกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะฮะสำหรับนะครับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีก็ใช้กันอย่างมากมายเลยทีเดียวสำหรับนะครับในเคสวันนี้ณเชียงนะฮะหรือณเซียง <laughs> จะออกเสียงยังไงก็ได้นะครับที่อยู่จังหวัดอุดรธานีบ้านผือนะครับซึ่งเรียกว่าได้ใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พัดร้อยของเรากับไร่อ้อยนะซึ่งปลูกอ้อยครั้งแรกด้วยดินก็ไม่ได้สมบูรณ์อะไรนะครับเป็นดินถ้าบ้านผมเรียกว่าเป็นดินหินแห่ <laughs> นะฮะเรียกว่าดินแข็งดินหินแดงๆเลยนะฮะก็ได้ใช้พัดร้อยแล้วนะครับเขียวทรงพุ่มดีมากๆเลยว่าอย่างนั้นนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่ปลูกอ้อยอยู่แล้วแล้วก็นะครับสำหรับเคสนี้ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ในการใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อยกับอ้อยแล้วก็เป็นอ้อยครั้งแรกด้วยในการใช้แล้วไม่น่าเชื่อครับว่าผลตอบรับจะมากมายขนาดนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะในเรื่องของสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อยของเราอย่าลืมนะครับเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอของคุณผู้ชมณปัจจุบันนี้โทรศัพท์นะครับมายังรายการของเราได้เลยสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้นะครับหรือสอบถามร้านค้าตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะครับสำหรับนะครับเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอของคุณผู้ชมนะฮะเอาละสำหรับอ้อยนะครับที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีจะสะออนขนาดไหนนั้นตามผมไปที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ ครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศดีเหลือเกินครับจังหวัดอุดรธานีตรงนี้นะฮะก็ไร่นะฮะเป็นว่าไร่อ้อยนะฮะอยู่ข้างหลังผมแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะซึ่งเดินทางกันมาก็พอสมควรเหมือนกันยาวนานเหลือเกินนะฮะจากกรุงเทพนะฮะมาถึงอุดรธานีส่วนจะเป็นตำบลอะไรนั้นหมู่บ้านอะไรนั้นนะฮะแล้วก็เอาพัดร้อยมาใช้กับอ้อยเนี่ยนะฮะขนาดอ้อยตอหนึ่งและปลูกอ้อยครั้งแรกว่าอย่างนั้นนะฮะยังได้ขนาดนี้จะได้มากน้อยเพียงใดนะฮะเจ้าของไร่เป็นคนเล่าดีกว่าครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับเอ้านะฮะนะอะไรฮะเรียกได้ง่ายๆว่าชื่อเต็มๆว่า
ชื่อเล่นนะเสี่ยง
ชื่อเล่น
เสี่ยง
เซียงเหรอฮะ
ครับ
น้าเชียง
ครับ
นะฮะน้าเชียงนะที่เรายืนกันอยู่นี้หรือว่าหมู่บ้านที่ที่เอ่อที่ผมมาเนี่ยหมู่บ้านอะไรอะครับ น้าเชียง
บ้านคำบง
บ้าน
ตำบลคำบง
บ้านคำบงตำบลคำบงอำเภอ
ครับ บ้านผืออุดรครับ
บ้านผือ อุดรธานีอ่านะฮะเริ่มเน้นเสียงได้แล้วคุณผู้ชม <laughs> ภาษาอย่างนี้เลยไหมลงสำเนียงอย่างนี้เลยเนาะนะเนาะน้าเชียงเนาะนะฮะน้าเชียงฮะคนแถวนี้เขาส่วนมากเขาทำอะไรกันบ้างครับน้าเชียง
ครับ ช่วงนี้โรงงานเปิดแล้วเขาจะทำไร่อ้อยครับ
เห็นบอกว่าโรงงานอ้อยมาเปิดใหม่ด้วยเหรออยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ตรง
ครับ ไอ้
ตัวอำเภอบ้านผือปะ
ตำบลคำบงนี่แหละครับ
ตำบลเอาเหรอโอ้โห
ประมาณสองกิโลจากไร่ผมไปประมาณสองกิโล
เหรอแสดงว่าอ้อยเยอะ
อ้อยกำลังจะเยอะ
กำลังจะเยอะโรงงานถึงต้องมาตั้งเลยเหรอฮะนะอืมแล้วโดยส่วนตัวจริงๆแล้วน้าน้าน้าเชียงเคยทำอ้อยมาก่อนไหมน้าเชียง
เกิดมา ครั้งแรก
เอาจริงเหรอ <laughs> ที่ที่บอกเราเลยนะ
ชีวิตครั้ง ครับ
น้าเชียงครั้งแรกในชีวิตเลยเนาะน้าเชียงนะฮะแล้วทำไมอะในแปลงนี้เมื่อก่อนทำอะไรอยู่อะครับเนี่ยน้าเชียง
ปลูกข้าวครับ
เอาเหรอตรงนี้เป็นนาเก่าเหรอ
นาเก่า
อ๋อกี่ไร่ฮะทั้งหมดเนี่ยน้าเชียง
ที่ผม ทำไร่อ้อยใน
อ่า
ห้าไร่ครับ
ห้าไร่ใช่ไหมจากไหนอะจากต้นไม้ต้นไผ่นู่นปะ
ครับจากห้องไผ่
จากไผ่นู่นมาถึงต้นไม้นี้
ครับ
โอ
ตรง้นี้ ปีหน้าจะทำให้หมด
จะทำให้หมดเลย
ครับ
ไม่เอาแล้วข้าว เอาเหรอแล้วจะเอาไหนกินนะ
มันแรงเนาะ
อ๋อเหรอเห็นบอกว่าอุดรธานีหรือประเทศไทยเราปีนี้เนี่ยแล้งมากเลยนะเชียงเนาะร้อนจัดนะ
แรง อ้อยเกือบตายแล้วนี่เพิ่งคืนคืน
เหรออ๋อเห็นบอกว่าตรงนี้เป็นนาเก่าด้วยแล้วก็คือตัดสินใจไถคันนาทิ้งหมดเลย
ครับ
เนาะทำอ้อยเลยทีนี้ครั้งแรกเลยนะฮะแล้วทำครั้งแรกด้วยสิคุณผู้ชมทำครั้งแรกแต่เผอิญนะฮะแล้งด้วยนะฮะแล้งด้วยนี่แปลงใครเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยฮะ
ของน้องสาว
ของน้องสาวเหมือนกันอ่าญาติกันนะฮะนี่คือเข้าตอนหนึ่งหรือตอนสองเนี่ยนะเชียง
นี่ก็ตอนหนึ่งครับ
ตอนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
นะฮะสังเกตคุณผู้ชมฮะคือสังเกตได้จากสายตาฮะ
ปลูก ปลูกพร้อมกัน
ปลูกพร้อมกันด้วย
ครับ
นะครับอ่านะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนักเชียงฮะพาผมมาดูตรงนี้นิดนึงฮะสังเกตได้อย่างหนึ่งนะแปลงนี้เขาใช้พัดร้อยป่ะนะเชียง
ไม่ได้ใช้ครับใช้ปุ๋ยอย่างเดียว
ไม่ได้ใช้นะฮะ ปุ๋ยอย่างเดียวเลยสังเกตดูนะฮะความความเสมอหรือไม่เสมอเนี่ยผมก็ต้องให้คุณผู้ชมตัดสินใจดูเอาเองกันแล้วกันเนี่ยฮะนะฮะดูจากตรงนี้ซึ่งที่ดินเนี่ยแปลงติดกันด้วยนะฮะนะฮะถ้าเห็นภาพกันจริงๆก็คือในส่วนของน้าเชียงเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยฮะความเสมอแล้วก็ใบอ้อยจะเขียวสมบูรณ์มากนะฮะส่วนหนึ่งอ่ะผมไม่โกหกเลยเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยนะฮะในโซนตรงนี้เนี่ยทำไมมันต่ำก็เพราะร่มไม้ ใช่ไหมน้าเชียง
ครับครับ
เออเป็นร่มไม้แต่ดูจากตรงอื่นนะฮะคุณผู้ชมครับไม่มีแหว่งเลยนะฮะจะเขียวสมบูรณ์ขจีมากน้าเชียงฮะน้าเชียงรู้จักพัดร้อยเราได้ยังไงครับน้าเชียง
ดูจานดำครับ
ดูจานดำ
ครับ
เห็นบอกว่าเป็นเป็นเป็นคนบ้านเดียวกับโปรดิวเซอร์ใหญ่ของรายการเกษตรติดจอเราด้วยนะฮะบ้านบ้านอะไรนะบ้านบ้าน
กำบง
คำบงใช่ไหมบ้านคำบงนะคุณผู้ชมนะฮะเออนะฮะนี่รู้จักพัดร้อยจากรายการทีวีเหรอ
ครับ ครับ
ดูกี่ครั้งอะถึงตัดสินใจอะ
ดูประมาณ สองวันไอ้คนที่
เออดู
เขาบอกว่าเขาเป็นอะไร
เป็นอะไร
ลอง ลองประธาน
อ๋อเคสของท่านสทรังสรรค์อ่า
ครับผม
นะฮะคุณผู้ชมฮะที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะซึ่งสทรังสรรค์บอกว่า
ครับครับ
ท่านเออเคสนั้นนะฮะคุณผู้ชมครับกล้าสาบานเลยนะว่า
เออเออเออ
เขาเป็นคนแผ่นดินเนี่ยนะเขาแบบเอาเกียรติยศมาการันตีตรงอ้อยเลยคุณผู้ชมฮะโอ้โหแบบชัดมากนะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะคือตรงนี้แหละอยากจะบอกว่า
เขาเขาเกียรติยศเขา ครับนั่นแหละ
ความจริงของรายการเกษตรติดจอเราเนี่ยคือความจริงจริงๆที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเอาไปใช้แล้วอย่างนี้จริงๆดูวันนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเป็นไงฮะตัดสินใจสั่งเลยเหรอ
เขียนเบอร์โทรก็สั่งมันนั่นเลย
เขียนเบอร์โทรสั่งเลยนะฮะแต่ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ามีอยู่ที่อำเภอน้ำโสม
น้ำสม
นะฮะร้าน พี เอส การเกษตรนะฮะคุณผู้ชมครับที่อำเภอน้ำโสมก็มันไกลไปเพราะห่างจากนี่ไปประมาณเกือบห้าสิบโล
ไกล ห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโลนะฮะเลยตัดสินใจซึ่งบ้านผือเนี่ยยังไม่มีร้านค้าก็เลยตัดสินใจสั่งไปเป็นพกง เนาะพกงได้มากี่ชุดนะตอนนั้นนะครับนะ
หนึ่งชุดครับ
ได้มาหนึ่งชุดก็คือสองขวด
สองขวด
เห็นบอกว่าโดนแย่งไปด้วย <laughs> โดนแย่งที่มาที่ไปแย่งนี้แย่งยังไงนะเจน
เอ่อ หลานครับหลาน
เหรอหลานหลานแท้ๆเลยนะ
พูด พูดพูดพูดให้หลานฟังแล้วหลานก็บอก
เออ พูดให้หลานฟัง
เอาไปลองดูสิ
เออ หลานปลูกอะไรฮะอาจารย์
เขาจะปลูกทุกอย่างแต่
เหรอ
มารู้กัน ไม่กี่เดือนมานี่เพราะว่ามันปลูกอ้อยเขาสายแล้ว
อืม อืม อ่าปลูกอ้อยก็สายละ
เอามันปลูกปลูกปลูกไอ้ฉีดไม่ได้แล้ว
ฉีดไม่ได้ละอ่า
ช่วงนี้เขาปลูก
อืม
แตงปลูก ถั่วพวกนี้แหละ
เหรอเห็นบอกว่า
เขาก็เอาไปใช้เขาก็ให้มาสั่งอีก
เหรอ
ชุดหนึ่ง
แสดงว่าได้ผลเขาถึงสั่งต่อถูกไหมนะยัง
ครับ
นะฮะเออนะฮะนี่คือที่มาที่ไปนะฮะที่ได้รู้จักพัดร้อยกันนะฮะดูทีแรกเนี่ยอยากใช้เลยเหรอของเคสขอทอรังสรรค์นะฮะ เห็นอยากอ้อยอย่างนั้นคืออยากได้ใช่ไหมความรู้สึกนะคุณผู้ชมว่าคืออยากได้เหมือนเขา
อยากได้
อยากได้เหมือนเขาเพราะว่าแต่จริง
ๆครั้งแรกเนาะก็อยาก
อยากให้มันสมบูรณ์
เอออยาก
ใช่ไหมฮะ
ดินเราไม่ดีอยู่แล้วนะ
ดินใช่ไหมฮะ
ดินมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะ
หรอดินมันเป็นยังไงฮะน้าเซียงดินของ
มันมันหินหินอยู่ตื้นๆนึง
คือเป็นแสดงว่าเป็นป่า
ขนาดนี้ก็
ป่าโคกเก่า
มีหินแล้วครับ
อ๋อเหรอลงไปแค่นี้มีหินแล้วนะคุณผู้ชมฮะแค่นี้แค่แค่แค่ประมาณนี้ลงไปตรงนี้เหรอมีหินแล้วแสดงก้อนหินเยอะมาก
มันเป็นหิน
คือ
ลังเล็กๆนะ
ผมสันนิษฐานว่าเป็นป่าโคกนะเป็นป่าโคกเก่า
ครับ
นะฮะถ้าเป็นสมัยเปิดป่าใหม่ๆเป็นป่าโคกเก่าคือเห็นได้ยังไงคุณผู้ชมฮะ
ก้อนหินเนี่ยที่ผมมากองไว้
กองไว้ตรงกลางนะคือคือเกษตรกรนะคุณผู้ชม
มันลูกก้อนมันใหญ่ก็เอาไป
อ่า
ไว้ตรงนั้น
คือเวลาไถปุ๊บเนี่ยส่วนมากเกษตรกรจะเพิ่มภาระตัวเองอย่างหนึ่งคือไปเก็บหินกองกันนะฮะเห็นภาพชัดเลยล่ะคุณผู้ชมที่นี่ป่าโคกเนี่ยยังไงรู้ไหมฮะคุณผู้ชมครับดูสังเกตดูจากตรงนู้นแล้วกันป่าตรงนั้นเขายังไม่ได้เปิดป่านะฮะตรงนั้นนะฮะน่าจะเป็นป่าสมัยก่อนจะเป็นอย่างนั้นเนาะนะฮะเพราะมันเสมอกันมาอย่างนี้หมดเลยพอมาจับที่จองแล้วก็จับจองพื้นที่แล้วก็อย่างเงี้ยฮะคือจะเป็นอย่างนี้เลยมันหินจะเยอะอยู่
ทนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันสาร
เฮียครับพันร้อยขวดหนึ่งครับ
ตัดสินใจถูกต้องแล้วครับ เพราะพัดร้อยขวดเดียวใช้ได้ตั้งแต่แช่เมล็ดพันธุ์จนถึงการเก็บเกี่ยว ที่สำคัญพัดร้อยเนี่ยใช้ได้กับพืชทุกชนิด เช่น ข้าว อ้อย ยางพารา ผักและอื่นๆอีกมากมาย รับรองใช้แล้วปลดหนี้ได้จริงๆ
เกษตรกรถูกใจเมื่อใช้ พลัส ร้อย
ผมใส่พันร้อยกับข้าวโพดครับ
ใช้พันร้อยกับบวบครับ
ผมใส่พัดร้อยกับถั่วงามไหมครับ สวยไหมครับ ยาวไหมครับ
ผมใส่พัดร้อยครับเห็ดออกดอกดีจริงๆครับ
ใส่พัดร้อยกับมัน
ใช้พัดร้อยกับต้นหอมจีน
ผมเอาพัดร้อยมาฉีดกับแก้วมังกร
ผมใช้พัดร้อยกับอ้อย
ผมใช้พัดร้อยกับมะระครับ
สุดยอดอาหารเสริมพืชระดับพรีเมียม ผสมสมุนไพรมากกว่าเก้าชนิด นั่นคือพลัดร้อยร้อย จากสภาวะเกษตรกรไทยขาดทุนซ้ำซากหนี้สินล้นพ้นทำให้เกษตรกรเหนื่อยทั้งกายและใจ เพราะพี่น้องเกษตรกรไทยคือผู้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับต้นๆของประเทศ แต่ทำไมยิ่งทำยิ่งจนยิ่งเหนื่อยยิ่งเป็นหนี้ พลัดร้อยถือเป็นตัวช่วยพี่น้องเกษตรกรให้เลิกขาดทุนซ้ำซากเลิกจากการพึ่งพาสารเคมี จากการค้นคว้าวิจัยจนเข้าสู่การค้นพบสารที่เป็นอินทรีย์ เราคัดเฉพาะส่วนที่เป็นประโยชน์กับพืชมากที่สุดพลัดร้อยเป็นโมเลกุลที่เล็กและละเอียดมากกว่าอื่นๆสามารถซึมเข้าสู่เนื้อพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยบทพิสูจน์จากเกษตรกรที่นำไปใช้กับพืชทุกชนิด แล้วได้ผลเกินคาด จนถึงทุกวันนี้พิสูจน์มาแล้วกับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ
ทนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝัน
ทีนี้เป็นไงฮะ เอาพัดร้อยมาฉีดไปกี่หนแล้วเนี่ยนะเชียง
สอง
สองหนเหรอได้มาตอนนั้นฉีดไปหนแรกนี่อ้อยประมาณเท่าไหร่นะเชียง
ประมาณได้สัก เดือน
ประมาณเดือนอ๋อเดือนก็ถือว่าประมาณอยู่ในประมาณนี้
กว่าๆนี่ประมาณนี้แหละ ครับ
นะอยู่ในประมาณนี้ดูสังเกตจากลำอ้อยแล้วกันคุณผู้ชมฮะที่ที่ที่ได้โดนพัดร้อยไปเนี่ยนะฮะดูจากทุกต้นนะฮะสังเกตดูนี่อ้อยตอนหนึ่งเนาะ
ครับ
นะอ้อยตัวหนึ่งนะครับฉีดไปครั้งแรกแล้วมันมันเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหมนะเชียง มันพอพอฉีดครั้งแรกไปปุ๊บเนี่ยนะเชียงได้มาดูบ้างไหม
มาก็เป็นสิบวันที่จะมาดูที
สิบวันมาดูทีหนึ่งใช่ไหมสิบวันแล้วมันเป็นยังไงบ้างทีอืม
เพราะว่า เราปลูกตอนแรก
อืม
ปุ๋ยเรารองพื้นนิดเดียวนะ มัน
ทั้งหมดห้าไร่ใช่ไหม
ครับรองพื้นนิดสองศอก
นิดเดียวนี่กี่กระสอบสองสอบ
ครับ
อ๋อ แล้วเป็นไงฮะเหมือนไม่ได้ใส่เลย <laughs> สูสองกระสอบนะฮะจุดละเม็ดจุดละเม็ดเลยแล้วทีนี้
ครับ ผม
อืม
ผมกลัวมันเป็นโรคใบด่างเยอะผมก็ต้องมาฉีด
อ๋อ
ลองดูนะ ก็โอเคผมบอกว่าโอเคใช้ได้ใช้ได้
คือกลัวเป็นโรคใบด่างนั่นหมายความว่าคือไม่ได้ใช้เคมีนะแต่พัดร้อย
ครับ
ใช่ไหมฮะ อืม
เคมีผมไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้เนาะ
ปุ๋ยผมยังไม่อยากใช้เลยเคมีผมต้อง
ผม ผมผมผมยืนคุยกับน้าเชียงอยู่เมื่อสักครู่คุณผู้ชมฮะน้าเชียงพูดกับผมอย่างหนึ่งคือว่านี่ขนาดการปลูกอ้อยครั้งแรกคุณผู้ชม น้าเชียงบอกว่าความรู้สึกจริงๆของน้าเชียงเนี่ยไม่อยากใช้เคมี
ครับ
อืมไม่อยากใช้เคมีแม้กระทั่งปุ๋ยเนี่ยยังไม่อยากใช้เลยคุณผู้ชมนะ
เพราะว่า เพราะว่ามัน
เออ
มันจะไปบังคับดินเราดินเราไม่ดีอยู่แล้วจะบังคับดินแล้วมันจะเสียเร็ว
เออ อ่า ยิ่งดินเราไม่ดีอยู่ด้วยแล้วทำให้เพิ่มให้ดินเนี่ยเสียลงไปอีก
คิดอย่างนี้ ครับ
มันจะทำให้เราทำเขาเรียกว่าเพิ่มภาระในการแบบโอ้หนักขึ้นอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมเนี่ยผมอยากให้
มันมันได้ช่วงแรกมันจะได้แต่ต่อไปดินเราจะ
อืม มันจะเสื่อมลงไปเรื่อยๆอ่ะใช่ไหมมันจะ
ลำอ้อยจะขนาดนี้ผมผมคิดว่านะเพราะผมไปเห็นที่กุมภาวามา
ไปเห็น อ๋อที่อำเภอกุมภาวาปีนะ
ขนาดนี้แล้วมั้ง ลำอ้อย
ลำอ้อยใช่ไหมฮะก็ประมาณแค่แขนเด็กเล็กๆอยู่ประมาณนี้เองน้อยน้อยกว่านี้โอ้ยน้อยกว่าอีกนะฮะ
เออ โอ้ยน้อยกว่านี้อีก
นะฮะอ่าอ่า
เออสุดยอดก็แค่นี้แหละ
อ่าเต็มที่ของมันนะถ้าแก่แล้วใช่ไหม
อ่า สูงขนาดนี้ครับ
สูงขนาดนี้แต่แค่นั้นนะฮะ
จ้างคนตัดก็ขาดทุนแล้ว
คือไปเห็นมาแล้ว ไปเห็นมาแล้วนะฮะโอ้โห
แต่ ว่าปุ๋ยดีก็
อืม
ราคาแพงก็ดี
อืม
แต่มันจะฆ่าดินเร็ว
แต่ นั่นแหละครับ
นะ ผมจะใช้ปุ๋ยราคาถูกสุด
อืม แล้วก็
ผมจะใช้ปุ๋ยแล้วก็ผมจะใช้ไอ้
สารที่เป็นอินทรีย์
สารที่เป็นอินทรีย์อย่างเดียวผมไม่ใช้ไอ้นี่
ครับ โอ้โหคุณผู้ชมฮะ
เป็นอันตราย ยาฉีดผมก็ไม่เคยฉีด
เคยไหม ยาฉีดเนี่ยผมถามนะเชียงนิดนึงเคยใช้เคมีไหมเคยฉีดเคมีบ้างไหม ทำไมถึงกลัวทำไมถึงไม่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 
ผมไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยใช่ไหม
ผมเห็นคนอื่นเขา
อืมคือคนอื่นเนี่ยเป็นตัวอย่างเป็นเป็นเป็น
ครับ
case study ให้เราเห็นละว่าอุ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช้แล้วใช่ไหม
ครับ
คือเราไม่จำเป็นต้องตามเขาละ อืม
ดูโทรทัศน์ก็รู้ว่า
ดูก็รู้แล้ว
ประเทศไทยเรา
มัน
มันเกินสารเคมีหนักแล้วเออ
หนักขนาดไหนเกิด โอ้โห คุณผู้ชมนะฮะผมไม่น่าเชื่อว่าน้าเชียงจะได้ขนาดเนี้ยคุณผู้ชมเพราะนั่นเองประเทศไทยเลยเนี่ยเป็นประเทศที่ผมเรียกง่ายว่าถ้าสถิติปัจจุบันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะสมัยผมสอบเคมีอยู่เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยอันดับหนึ่งของโลก ที่ที่ที่หนักเคมี
ใช้เคมี อ่า
ถูกไหมน้าเชียงนะฮะแต่น้าเชียงทำอย่างนี้นะผมบอกว่าโอ้โหผมว่าสุดยอดครับปุ๋ยเนี่ยยี่ห้ออะไรก็ใช้ไปเหอะใช่ไหมขอให้เป็นอินทรีย์นะฮะจะ
ใช้ ผมไม่ใช้ของแพง
เออ
ขอให้
ขอให้มันเป็นอินทรีย์อะนะนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ว่าอินทรีย์เนี่ยต้องวิเคราะห์ดูด้วยนะไม่ใช่ว่าไปซื้อดินมาถมที่
เออ
<laughs> ถูกไหม
<laughs> ครับ
อ่าไม่ใช่ว่าไปซื้อดินมาถมที่นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้อย่างนี้เอาละวกกลับมาที่พัดร้อยนะฮะพอฉีดไปปุ๊บเนี่ยนะฮะหนึ่งอาทิตย์มาดูปุ๊บเนี่ยมันเริ่มการเปลี่ยนแปลงเลยไหมนะเชียง
ครับ
นะฮะ
มันจะเขียว
ครับ
เขียวแล้วใบมันจะตั้งมันไม่
เออ
ไม่ อ่อนเหมือนเหมือนปุ๋ยปุ๋ย
สังเกต นั่นน่ะ จะปกเปียกปกเปียก
เคมี
<laughs> นะฮะแต่นี่คือใดจะตั้งดีตั้งชันดีนะฮะส่วนหนึ่งก็คือเขียวนะผมผมสังเกตได้จากสายตาผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมจะเห็นแผนตามกล้องไหมฮะคือเขียวแบบลักษณะว่า
อ่า อ่าอ่า
มันเขียวนวลน่ะ
ครับ
มันเขียวนวลตามันเขียวใบใบใบตองอ่อนน่ะคุณผู้ชมฮะนี่ฮะคือมันเขียวแบบธรรมชาติมากแล้วสำคัญที่สุดคือลำนะฮะการแตกลำการแตกอ่าเขาเรียกว่ากออ้อยเนี่ยจะดีมาก ฉีดไปครั้งที่สองเมื่อไหร่อะฮะน่าจะ
ผมไม่ค่อยมีเวลาผมมา
เออ
ฉีดประมาณได้ประมาณสักเดือนแล้วมั้ง
เนี่ยนะ
ครับตอนนั้นก็อ้อยมันก็
อ๋อ
ฝนก็เริ่มจะตกละ
ฝนเริ่มจะตกละ
ครับอ้อยมันก็เล็ก
นะครับ
ก็
อืม
ตายแหล่ไม่ตายแหล่
อืม
<laughs> ฉีด
ฉีด
เออ
ละไปเลย
เออ
นะฮะ
ป่านนี้นะผมเพิ่งมาไม่ไม่ค่อยได้มาด้วย
ห้าไร่ฉีดไปสองหนน้าเชียงหมดพัดร้อยไปหนึ่งขวดเต็มๆหรือเปล่า
ประมาณ นี่แหละมั้ง
โอ้โห ทำไมจะประหยัดขนาดนั้น นะฮะนี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมนะอยู่ไปประมาณนี้แหละนะฮะเพราะนั้นห้าไร่นะครับเพราะหนึ่งขวดเนี่ยฉีดได้ถึง
ประมาณ
ห้าสิบไร่โดยประมาณผสมน้ำได้ถึง สองพัน ลิตร นะเชียงหมดไปกี่ถังฮะทั้งหมดเนี่ย จำได้ไหมถังหกถัง
หกถังมั้ง หกถัง
นะฮะแล้วใส่ไม่เกินด้วย
ไม่เกินครับ
นะนะฮะนะฮะ
ยี่สิบลิตร
นะครับเพราะนั้นเองง่ายๆเลยคุณผู้ชมนะฮะวิธีการใช้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายเพียงแค่เพิ่มภาระเข้าไปนิดนึงเนาะนะเชียงเนาะนะฮะปุ๋ยเราก็ให้ไปแต่ว่าถ้าเกิดตรงอืม
ปุ๋ยเราเราก็ให้แต่เราจะเน้นไปเรื่องไอ้
ครับ
ไม่ไม่ใช้เคมีมาก
ครับอ่านะฮะ
ตัวนี้เป็น
ตัวนี้เป็นหลัก
ตัวช่วยครับ
อ่าตัวนี้จะไปช่วยนะฮะในเรื่องของการตุ้นอ่าก็เรียกว่ากระตุ้น <laughs> นะคุณผู้ชมนะฮะทำให้อ่าพืชได้กินปุ๋ยได้ดีนะครับก็ง่ายๆว่าวันนี้ก็ถือว่าโอ้โหได้ความรู้ในเรื่องของอินทรีย์จริงๆนะคุณผู้ชมฮะได้มาเจอตรงนี้แล้วก็เห็นจากแปลงน้องสาวกับแปลงของน้าเชียงเนี่ยแตกต่างกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็คงจะเป็นการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่โดยเฉพาะไร่อ้อยเนาะน้าเชียงเนาะ
ครับ
นะฮะอยากจะให้มาเน้นในเรื่องของสารอินทรีย์กันให้มากที่สุดเท่าที่มากได้น้าเชียงครับดูรายการทีวีเราอยู่ทุกวันหลานก็ดูทุกวันว่างั้น
ครับ ครับ
นะฮะชอบมากเลยรายการเราว่างั้นนะฮะอ่าทีนี้น้าเชียงดูคนอื่นได้เห็นตัวเองในโทรทัศน์ละนะนะฮะของจริงแล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ดูเราเหมือนเหมือนที่เราดูเขาบ้างครับว่ายังไม่กล้าตัดสินใจใช้พัดร้อยครับอ่ะน้าเชียง อืมภาษาอีสานเลยก็ได้ครับ
ใช้ไปเถอะครับ
อืม
เพราะว่ามัน ไม่มีเคมี
อืม
ผมจะแนะนำอย่างนี้ขอให้ห่างๆจากเคมี
อืม ครับ
ทุกคนแล้ว ชีวิตเราจะยืนยาวอย่างนี้ผมก็คิด
ครับผม อืม
ขอให้ใช้
อืม
ราคามัน ผมว่ามันถูก ถูก
เก้าร้อยซื้อขวดแถมขวด
ถูกจริง ครับ
ถูกมาก
ถูกมากครับ
นะฮะเรียกว่าง่ายๆเหมือนกับซื้อขวดแถมขวดเลยนะ
ซื้อขวดแถมขวด
แต่ว่าไม่ใช่ขวดเปล่านะคุณผู้ชมข้างในมีพัดร้อยด้วยนะคุณผู้ชมนะเนาะ
ครับ
คุ้มนะฮะแล้วถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันอีสานนะชวนชวนชาวชาวอุดรธานีบ้างครับ
เอ่อ ขอเชิญพี่น้องท่าบ้านเฮานะครับเด้อ
อืม อืม
ใส่ใส่รถครับพัดลอยบ่ผิดหวังครับ
อือฮึ อืม
ผม เพิ่งปลูกอ้อยเที่ยแรกก็แล้ว
อืม
การันตีเลยครับมาเบิ่งเอารถปลาอ้อยดีครับ
อืม เนี่ยนะฮะโอ้โหครบถ้วนเลยขอบคุณมากครับน้าเชียงครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผมครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับนะฮะน้าเชียงนะครับก็ได้ให้คำตอบเราเป็นอย่างดีแล้วสำหรับนะครับในอ้อยนะฮะวันนั้นที่ผมถ่ายทำกันก็ฝนตกไปปลอยลงมาด้วยนะครับแต่ผมและทีมงานก็สู้ครับเพื่อคุณผู้ชมจะได้นำภาพตรงนี้ภาพผู้ใช้จริงๆตรงนี้มาแชร์ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะฮะผมสัญญาไว้นะครับกับพี่น้องเกษตรกรที่นั่นว่าผมจะไปนะฮะพบกับเจ้าของร้านค้า เคมีเกษตรนะที่อยู่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีได้นะครับหาซื้อพลัดร้อยกันอย่างง่ายๆเลยนะครับถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะแนะนำร้านค้าร้านขายตัวแทนจำหน่ายพัดร้อยที่คิดว่าท่านเคยไปอุดหนุนจุนเจือกับร้านค้าเคมีเกษตรอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่โทรศัพท์มาแจ้งยังรายการของเราได้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านกำลังจะสั่งพลัดร้อยอยู่ปัจจุบันนี้สำหรับที่อำเภอบ้านผือและอำเภอน้ำโสมอำเภอท่าบ่ออำเภอศรีเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายผมจะไปเร็วๆวันนี้อีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมไปหาเรียกว่าตัวแทนจำหน่ายร้านค้าที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายพัดร้อยให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันอยู่ตรงนี้ได้หาซื้อกันได้ง่ายๆด้วยนะครับแต่สำหรับวันนี้สำหรับหลายอำเภอที่ผมเอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็สั่งซื้อกันก่อนทางหน้าจอทีวีปัจจุบันนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับแฟนๆรายการของเราด้วยที่ไปกดไลค์ใน Facebook กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับอย่าลืมไปติดตามรับชมย้อนหลังได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมสำหรับรายการเกษตรติดจอของเราที่ Facebook slash เกษตรติดจอเอาละทิ้งท้ายกันด้วยในชั่วโมงนี้ครับคุณผู้ชมผมขอเพียงสามข้อเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งนะครับผสมให้ถูกส่วนตามฉลากสองนะครับฉีดให้ถูกเวลาตามที่เรากำหนดสามปรับหัวฉีดให้เป็นแบบสเปรย์แบบละอองฝอยสูงสุดเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาเกษตรติดจอหมดแล้วครับคุณผู้ชมเจอเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ล่ำลากันไปแล้วสวัสดีครับ